สวัสดีค่ะ เจอกับป้าทัย Japan อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าทัยก็มีเมนูบ้านๆมาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าทัยจะทำเมนูยำผักกูดใส่หมูสับค่ะ ผักกูดก็หาได้ตามแหล่งธรรมชาติทั่วไปเลยนะคะ จะอยู่แถวริมคลองค่ะ แต่จะมีมากในต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ผักกูดเราก็เด็ดยอดอ่อนๆเอาแช่น้ำให้เขาสดชื่นขึ้นมาก่อนค่ะ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีผักกูด สี่ร้อย กรัมค่ะ หมูสับ สองร้อยสามสิบ กรัมค่ะ หอมแดงซอย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ที่เหลือก็มีพริกขี้หนูซอย น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องใส่ตามป้าทัยก็ได้นะคะ ใส่ตามที่ตัวเองชอบเลยค่ะ อยากใส่อะไรเยอะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วเอาผักกูดลงไปลวกแล้วเอามานกน้ำเย็นเพื่อให้ผักกูดยังคงความเขียวสดแล้วก็กรอบค่ะ น้ำเย็นนี้ป้าทัยก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ แช่ทิ้งไว้สักครู่แล้วเอาใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาน้ำใส่กระทะตั้งไฟให้เดือดค่ะ ใส่คนอร์ลงไปตามชอบค่ะ เพื่อปรุงรสหมูให้มีรสชาตินิดนึงค่ะ ผักกูดเป็นผักบ้านๆที่ในกรุงเทพไม่ค่อยมีขายแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่จะหาง่ายตามต่างจังหวัดแหล่งธรรมชาติตามริมคลองค่ะ รวนหมูสุกและเทใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ ก็ไปลงมือยำกันเลยค่ะ ใส่ผักกูดใส่หมูสับแล้วก็น้ำปลา น้ำมะนาว อันนี้ป้าทัยไม่ได้ใช้น้ำมะนาวนะคะ เพราะว่าไม่มีค่ะ ใช้ส้มจีนค่ะ แถวบ้านป้าทัยจะมีส้มลูกเล็กๆ เขาเรียกว่าส้มจีนค่ะ จะใช้แทนมะนาวได้ค่ะ รสชาติตอนนี้ก็ใส่ตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ เมนูนี้ต้องรีบทำค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะคะ ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ ผักกูดก็เอาไปทำเมนูอย่างอื่นได้อีกนะคะ เอาไปลวกกะทิจิ้มน้ำพริกก็อร่อยค่ะ วันนี้เอามาผสมข้างนอกค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าในครัวมืดค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูบ้านๆทำทานเองสบายๆเพื่อนๆดูพอเป็นแนวทางนะคะ เมื่อกี้เราลวกผักกูดแล้วเอามานกน้ำเย็นสีของผักกูดก็ยังดูเขียวสดอยู่เลยค่ะ ยำผักกูดบ้านๆง่ายๆของป้าทัยก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทัยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปของป้าทัยจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ